ครับเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็มีสามสาวนะครับ หัวใจยังว่างนะครับ หน้ามอมมอมนะครับ ลิ้นก็ดำทั้งลิ้นนะครับเขาเรียกว่าดำทั้งแผ่นเนาะนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ <laughs> เนี่ยครับสีเข้มมากนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ดามหูให้นะครับ เดี๋ยวถ้าดามหูเนี่ยจะน่ารักกว่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีก <laughs> กำลังซนนะครับช่วงนี้ นี่ตอนนี้จะมี mark ตรงขานะครับ สีขาเป็น marking นะครับ ตอนนี้อานลูกศรแน่นะครับอานลูกศร ตอนนี้อานใหญ่มากครับ สวยมากเนี่ยนะครับอาน ลิ้นก็คือทั้งแผ่นทุกตัวครับดำทั้งลิ้นทุกตัวนะครับดำทั้งลิ้นทุกตัว ถือว่าสวยๆเลยครับ อนาคตแม่พันธุ์เนาะนะครับ คนที่มองหาแม่พันธุ์นะครับ ทำวัคซีนให้1เข็มนะครับ แล้วก็มีใบเพดิกรีให้ด้วยนะครับ ใบเพดิกรีเป็นสีม่วงนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ